สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราแม่ค้าเองนะคะ และวันนี้เราก็จะมาลงแรงกับท่านชายอีกเช่นเคยจ้า อะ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 ที่เห็นแบบนี้อย่าตกใจกันนะคะ แม่ค้าอยู่ในไอดีท่านชายเนาะ <laughs> ส่วนท่านชายนั้นก็อยู่ในไอดีไก่ไอดีหนึ่งจ้า เปลี่ยนไอดีเล่นแบบง่ายๆสไตล์แม่ค้ากันเนาะ <laughs> มาจ้า วันนี้เราก็จะมาเดือดกันเนาะ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งว่าเออพี่ พี่ลองแคมให้หนูดูสักเกมหน่อยได้ไหม อุ้ยหนู หนูพิมพ์มาแบบ น่าสนใจนะ ได้หนู เดี๋ยวพี่จะลองพยายามแคมดูนะ <laughs> ไม่ต้องพยายามก็ได้หรอกอันที่จริงน่ะ มันคืออาชีพเก่าของพี่อยู่แล้ว <laughs> ก่อนพี่จะมาเป็นสายเดือดแบบนี้พี่ก็คือสายแคมป์มาก่อนแล้วหนู พี่แคมป์ประจำ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูเนาะว่าพี่แคมป์ยังไง <laughs> เจอกันจ้าในคลิปต่อไปเนาะ อีกน่าจะไม่นานหรอกมั้งหรือเปล่า มาจ้าโมกันไว้มากเลยเนาะจังหวะนี้แม่ค้าก็เจอศัตรูแม่ค้าก็สะกิดไปเลยค่ะ ว่าไงจ้าอยู่กันกี่คนเอ่ย อยู่กันกี่คนไม่รู้ที่รู้ๆเราสะกิดไปแล้วเนาะ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบทุกคนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ใส่ให้สุดหยุดที่เป็นกล่องค่ะ นี่คือสเต็ปของแม่ค้าเนาะ ถ้าเรายิงเขาได้เราก็ได้คิวอะถ้าเรายิงเขาไม่ได้เราก็แค่เป็นกล่องแค่นั้นไม่ได้มีอะไรมาก และแม่ค้าก็ยิงเพื่อนเขาดาวไปแล้วหนึ่งเนาะเขาก็น่าจะหนีไหมยอมหรอกจ้าบอกเลย แม่ค้าบ่ยอมแต่ก็มีคนสะกิดมา <laughs> ตั้งให้พอแป๊บหนึ่งพอนุ่มรอก่อนอีหนูรอพี่ด้วยหนูจะไปไหน ว่าไงจ้าหนูอยู่ไหนเอ่ยจังหวะนี้แม่ค้าก็วิ่งขึ้นมาหาเลยจ้า ตอนแรกก็คิดว่าเออแบบเขาน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่บอกเลยไม่ใช่แต่ได้ยินเสียงเท้านะทุกคนเป็นเท้าท่านชายหรือเปล่าไม่รู้ ก็กระโดดมาดูข้างล่างก่อนสักนิดนึงเนาะแต่รู้สึกว่าดวงจะไม่ดีมีคนสะกิดมา <laughs> หนูหนูสะกิดมาแม่ค้าก็พร้อมที่จะสะกิดกลับเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> เตรียมรับมือให้ทันล่ะ และเราก็เก็บมาได้หนึ่งพ่อหนุ่มคนนั้นเขาหายไปไหนอะทุกคน เพื่อนเขาก็น่าจะวิ่งไปหลบอยู่แถวนั้นเนาะโอเค ไม่เป็นไรเราก็ขึ้นมาข้างบนกันจ้า และทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมเอ่ย มันคือคนแม่ค้าก็บอกอีหนูท่านชายขึ้นไปให้พี่หน่อย ท่านชายนั้นก็เปิดก่อนเลยจ้าแม่ค้าก็ตามมาติดๆจะบอกเลยสองนัดแรกไม่แตกไม่เป็นไรค่ะใช้สกายเลอร์เจาะไปจังหวะนี้ยิงว่าวเขาสวนกลับมาตัวเองวูบสิคะรออะไร <laughs> อีหนูท่านชายอย่าเพิ่งยิง กลับมาก่อนมาช่วยพี่ก่อนเร็วๆๆอีหนูกลับมา และรู้สึกเหมือนแบบศัตรูก็เป็นใจซะด้วยเขาไม่รีบดันมา ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนเขาก็เจ็บหนักเหมือนกันเนาะ <laughs> พันยาเสร็จเราก็ดันไปเลยจ้ารออะไรล่ะคะ ว่าไงหนูอยู่ไหนสองลุมหนึ่งทุกคน เปอร์เซ็นต์ชนะเราก็ย่อมมีมากกว่านะ หรือเปล่า ถ้าเป็นศัตรูที่ตึงๆก็ไม่แน่ อาจจะแพ้ก็ได้ แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาแหลกหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนาะ บอกเลยแม่ค้าจะเปลี่ยนปืนค่ะแม่ค้าไม่เอาแล้วซองควง <laughs> ไม่ไหวขอซองยาวแล้วกันเนาะ ซองควงแม่ค้าบ่ไหวแม่จังหวะนี้แม่ค้าก็วิ่งหาศัตรูต่อเลยจ้า เพราะว่าแบบ พ่อหนุ่มคนนั้นอะใช่คนที่เรายิงอะเปล่าแม่ค้าว่าไม่ใช่นะ หรือว่าใช่ หรือว่าไม่ใช่ หรือว่าใช่ ไม่รู้ ทุกคนไม่รู้ ที่รู้ๆวิ่งหากันต่อจ้า อ๋อใช่ทุกคน เกือบลืมพ่อหนุ่มคนนั้นเพื่อนเขาที่เราสะกิดไปเมื่อกี้ คนเมื่อกี้ทุกคนนั่นแหละ คนเมื่อกี้นั่นแหละ คนเมื่อกี้ก่อนคนเมื่อกี้อีกทีนึงอะแม่ค้าก็ขึ้นมาเลยจ้าเพราะว่าเห็นแบบเขาวิ่งมาแถวนี้เนาะแรกก็เจอแล้วจังหวะนี้ <laughs> เขาน่าจะไม่เห็นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่รู้ๆเราลอยมาได้เนาะดีนะที่เขายังไม่หนีไปไหนเนาะตอนแรกแม่ค้าก็คิดว่าเออเขาอาจจะหนีแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ ดีแล้วที่เราตัดสินใจขึ้นมาเช็คดูเนาะ โอเคท่านชายไปเถอะ คนน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จ้า แต่ที่รู้ๆเราไปฟาร์มที่อื่นกันเถอะ และจังหวะนี้แม่ค้าก็เห็นคนชุบกันทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า แวบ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 อย่างที่สโลแกนของเราว่าไว้เนาะ คนชุบกันเราต้องไปช่วยชุบ แต่น่าจะช่วยชุบไม่ทันแล้วแหละทุกคน เขาน่าจะชุบเสร็จแล้วเนาะ และแม่ค้าก็เห็นคนแบบ เฮ้ยมันเป็นเป้าคนอยู่ตรงเนี้ย แต่แบบตอนนี้ก็ไม่เจอแล้ว โอเค กลับไปหาคนนี้ต่อดีกว่า ถึงแม้เราจะขัดขวางเขาไม่ให้ชุบกันไม่สำเร็จ แต่เราก็จะเก็บเขามาจ้ะ และเขาก็ดาวไปจังหวะนี้ <laughs> พอท่านชายไม่ต้องซ้ำเขาเนาะ รีบไปแลกของกันเถอะจ้ะอีหนูเหรียญเราเยอะ เราต้องไปแลกไอวงไอวอกันจ้า เพราะว่าตอนนี้แบบไอวอแม่ค้าน้อยมาก เราต้องแลกเพิ่ม <laughs> ส่วนแม่สาวน้อยคนนั้นก็ อ่า ปล่อยเขาไว้ตรงนั้นเลยเนาะ น่าจะไม่มีเพื่อนมาชุบหรอกมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ลองวัดกันดูเนาะ และแม่ค้าก็ลองหาของที่จะแลกแต่แบบ อ่า ลืมไปนะว่าตัวเองแลกไอวอลแล้ว <laughs> อีหนูท่านชายฝากด้วยแลกให้พี่หน่อย และเราก็ปล้นไอวอลท่านชายนางมาได้แล้ว จังหวะนี้บอกเลย ไอวอลเราเยอะ <laughs> มีน้องมาด้วยก็แบบนี้เราทุกคนมัน มันสนุกอะเวลาเอาน้องตัวเองมาด้วยถึงแม้น้องจะเล่นไม่โหด ก็ไม่เป็นไรยังไงความสนุกก็ดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีคนเดินตามมาเนาะและจังหวะนี้ท่านชายนางก็หายาอยู่ทุกคน ยาที่แม่ค้าทิ้งไว้ให้ แต่นางก็หาไม่เจอสักที หาดูไอ้หนูแถวนั้นแหละ มาเร็วมาเร็ววงใกล้จะแรงแล้วนะอีหนู วงนี้เบบเสร็จบอกเลยแรงแน่นอนจ้า เราก็แวะมาดูของแม่สาวน้อยคนนี้สักนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ ว่าไงจ้าอีหนูมีของอะไรหรือเปล่า และยาเขาก็คือเยอะมากอีหนู ท่านชายมาเอาตรงนี้ ยาตรงนี้เยอะมากอีหนูเร็วๆ ส่วนพี่ก็จะไปอัพเกราะที่อัพเกราะอยู่ตรงหน้า และเลี่ยนอัพปืนแม่ค้าคือเยอะมาก แต่ไม่มีปืนให้อัพเฮ้ยเสียดาย จังหวะนี้เราก็อัพเกาะไปเนาะ อัพเกาะเสร็จเราก็รีบเข้าวงเลยจ้า เพราะว่าวงเริ่มแรงแล้วค่ะบอกเลย และก็เหมือนว่าหญิงเปรี้ยวแม่ค้ากำลังบวกกับศัตรูอยู่จ้า อีหนูใจเย็นๆกำลังไปหารอแป๊บรอแป๊บ แป๊บหนึ่งหายใจรอนะ หรือว่านางไม่ได้บวก นางแอบอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ ที่รู้ๆแม่ค้าเห็นคนยิงกันตรงนี้เนาะ ไม่นางบวกอยู่ทุกคน เพื่อนแม่ค้าสมแล้วที่เป็นเพื่อนกัน ห้าวจริงๆเลย <laughs> และแม่ค้าก็เห็นคนเขาชุบกันอยู่เนาะ ว่าไงหนูแม่ค้ามีสกายเลอร์นะจ๊ะ และก็สกิดไปจังหวะนี้ <laughs> สกิดว่าวนัดแรกดีนะเขาไม่รู้ตัวเนาะ และแม่ค้าก็มอบผลไม้เพื่อสุขภาพไปให้เขาเลยจ้า ว่าไงหนูอยากกินผลไม้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าจะไม่โดนใครเลยนะ แต่นัดสุดท้ายโดน <laughs> อุ้ยผลไม้แม่ค้านี่มันดีจริงๆ ของโปรดประโยชน์เยอะ อร่อยนะจะบอกให้ ได้รับประทานแล้วรับรองจะติดใจ <laughs> ไม่มีวันลืม อร่อยจนได้กลายเป็นกล่องเลยแหละจ้า อุ้ยโฆษณาขายผลไม้เพื่อสุขภาพเยอะแล้วเนาะ จังหวะนี้แม่ค้าก็เจอศัตรูตรงนี้ว่าไงพ่อหนุ่ม สะกิดไปแล้วเราก็เก็บมาได้ <laughs> หล่อยคนอื่นนี่มันดีจริงๆ และไอวอลเขาก็คือเยอะมาก เก็บของกันเล็กน้อยแล้วแม่ค้าก็รีบไปชุบเพื่อนเนาะ โอเคอีหนูรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปชุบตู้คนละครึ่งกันจ้า รอก่อนนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสปลอดโปร่ง วิ่งโล่งๆเสียงไอ้หัวโยก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเรามีไอวอลน่าจะไม่โยกแหละหรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ๆชุบเพื่อนก่อนจ้ามาหนูเกิดมาจ้ะและแม่ค้าก็มาแลกของจะแลกเป็นปืนซองชาร์จลูกรักเนาะแล้วก็เอาไอวอลมาอีกนิดนึงโอเคชุบเพื่อนเสร็จแล้วเราก็หาฟาร์มกันต่อจ้า บอกเลยต่อให้วงเหลือนิดเดียวแม่ค้าก็จะฟาร์มเนาะ <laughs> และตรงนี้ก็มีวันลูนทิ้งของไว้แม่ค้าก็เก็บเลยค่ะรออะไรแต่เหรียญเราคือแบบ เยอะมากอะทุกคนมันมันเยอะจริงอะและจังหวะนี้แม่ค้าก็เห็นคนเพิ่งร่อนนะว่าไงอีหนูหนูเพิ่งเกิดละจ้าสะกิดไปแล้วเราก็เก็บมาได้ <laughs> คนเพิ่งเกิดนี่แม่ค้าชอบหลายถึงไหนแล้วนะทุกคน อ๋อใช่ใช่ถึงที่ว่าเหรียญเราเยอะเนาะงั้นเราก็มาแลกของกันเลยจ้า แลกเสื้อกงเสื้อเกาะไว้ให้เพื่อนกันนิดหน่อยเนาะแล้วก็เอาเป็นปงเป็นปืน <laughs> เอหนูเร็วเสื้อเกาะดีๆมีเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแลกกอซ่าให้แต่ที่แน่ๆพี่ไม่ให้ปืนซองชาร์จพี่แน่นอนฮะแต่อืม อ่ะเดี๋ยวนะกลับไปตั้งกับระเบิดก่อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวมีศัตรูมาเก็บไม่ได้เราแลกไว้ให้เพื่อนคนงกอย่างแม่ค้าไม่ยอมให้ศัตรูเก็บของเราแบบง่ายๆหรอกจะบอกให้และตอนนี้วงก็เริ่มเล็กเข้ามาแล้วจ้า คนก็เหลือเก้าคนเนาะรู้สึกว่าอืมเกมนี้คนจะลดไวอยู่นะทุกคน เพราะว่าแบบปกติอะวงแค่เนี้ยคนแบบเหลือเป็นสิบยี่สิบก็มีนะ ทุกคนเคยเจอกันหรือเปล่า วงนิดเดียวคนเหลือแบบยี่สิบกว่าคนอะ โคตรเล่นยากเลยจะบอกให้ <laughs> มาจ้าจังหวะนี้แม่ค้าก็เห็นเพื่อนแม่ค้าบวกกับศัตรูอยู่เนาะ มาหนูเดี๋ยวพี่ช่วยแม่ค้าก็สะกิดไปเลยจ้าจังหวะนี้ แต่เขาแบบตั้ง ice wall ทันนะแต่ไม่เป็นไรจ้าแม่ค้ามีสกายเลอร์เนาะเจาะไปแล้วเราก็ตั้ง ice wall ก่อน <laughs> เขาสวนมามันเจ็บ มาหลบพันยาหลังหินนิดนึง ถามว่าปลอดภัยไหม ก็ไม่หรอกทุกคน แต่อย่างน้อยก็อุ่นใจ <laughs> จังหวะนี้ยิงเปรี้ยวของแม่ค้าก็บวกกับศัตรูอยู่เนาะ ตอนแรกแม่ค้าก็คิดว่าเออนางน่าจะเก็บได้แหละ แต่บอกเลย ใช่ทุกคน มันไม่ได้ อีหนูพี่มาแล้วจ้า จังหวะนี้ชาร์จไปก็แบบ เอ้ย มันไม่ได้ ชาร์จว่าว และสิ่งที่เลวร้ายกว่าชาร์จศัตรูว่าวก็คือ ก็คือ ใช่ทุกคน วงบีบ วงบีบ และอยากจะบอกว่าเป็นวงแรงด้วย และเป็นวงแรงไม่พอ มันเป็นกำแพง <laughs> มันมีกำแพงอ้อมไว้อะ โอ้ my god ใคร ใครมาสร้างรั้วไว้ตรงนี้ เฮ้ย มันไม่มี skill แบบเจาะกำแพงได้หรอ แม่ค้าไม่อยากได้แล้วสกายเลอร์ตอนนี้ แม่ค้าอยากได้ skill ตัวละครที่เจาะกำแพงออกไปได้ เพื่อเราจะอ้อมได้ทุกคนดูสิ วงมันก็แรงแล้วอะสุดท้ายเราก็ใช่จ้ะ วูบ และหญิงเปรี้ยวแม่ค้าก็โดนศัตรูเก็บไปได้ สุดท้ายก็ไม่รอดจ้า